สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ThaiRacing ครับวันนี้เรามาเจอรถคันนี้แล้วอยากรู้ว่าเป็นศิลปินคนไหนเดี๋ยวมาดูกันปั๊บนี่ สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ โอ้ยไททศมิตรตัวเป็นๆแหมมาถึงปุ๊บเราก็อยากจะบอกว่าเราเคยเจอกันนะ
ครับ
เคยเจอกัน
โอ้ FC ครับ FC แมนมาก
FC โอ้ยขอบคุณมากครับต้องบอกนิดนึงมีคำถามพอจะตอบได้ไหมฮะ
ครับ
เคยนั่งรถตู้ไปทัวร์คอนเสิร์ตนานสุดแค่ไหนครับ
10 กว่าชั่วโมงอะ
ไปอุบลหรืออุดรครั้งแรกนะแล้วก็ไปอีสานเขียวทริปนั้นไหมที่น่าจะนานที่สุดแล้ว
อุบลเออ
อุบลไหม
เออ
น่าจะเป็นครั้งนั้นน่าจะนานสุดแล้ว
เป็น10 ชั่วโมงอะ
10 กว่าชั่วโมงครับ
10 ชั่วโมง
ใช่ใช่น่าจะถึง10
อ่าใช่
ชั่วโมงครับ
แล้วก็ในรถตู้เป็นคอมพิวเตอร์เล็กแล้วมันมีเครื่องดนตรีด้วยตอนนั้นแบบ
แล้ว
ช่วงที่แบบว่ายังไม่ค่อยดังอะครับแต่ว่าเป็นแค่ช่วงสั้นๆเพราะว่าดังไวมากเลย
ตอนนี้
โอ้โหไม่อยากคุยไอ้นี่เรื่องที่เราไม่อยากคุย แต่บอกเลยนะรุ่นน้องผม FC พวกคุณทุกคนที่สำคัญบอกน้าแมนครับขอลายเซ็นหน่อยกูจะมีเวลาขอไหมเขาเล่นคอนเสิร์ตแน่นเอียดต่อมาคือการเดินทางเนี่ย10 ชั่วโมง
10 ชั่วโมงครับ
10 กว่า
โอ้โหแล้วบริหารร่างกายไหม
ไม่เลยครับตอนนั้นคือก็ยังเด็กยังสดยังใหม่นะ
ไม่ งูปลาปลาใช่
ยังฟิตอยู่
ก็แบบ ยังฟิตอยู่ครับแต่
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้นั่งชั่วโมงหนึ่งก็
ตอนนี้
ไม่ไหวชั่วโมง
ปวดหลังแล้วครับ
<laughs> หมอลองทับกระดูกเลย ต้องบอกนิดนึงว่าหลังจากที่นั่ง10 ชั่วโมงเคยมีเหตุการณ์ที่แบบประทับใจไหมเกี่ยวกับรถตู้เลย
ประทับใจเหรอครับ ถ้าบน
ฝังใจครับ
เปลี่ยนคำถามเหรอฝังใจ
ส่วนใหญ่ จะฝังใจมากกว่า
อะไรนะ
ถ้าฝังใจเนี่ยน่าจะมีครับประทับใจอยู่อย่างเดียวคือถึงบ้านไว
อืม
ถึงบ้านไว
เออใช่ครับ
ถึงก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ยใช่
ถึงก่อนกำหนดอะไรเงี้ยก็จะประทับใจเป็นพิเศษ
ต้องถามจ่ายตรงๆกลัวความเร็วไหม
ไม่ค่อยกลัวครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะหลับแล้วก็ดู spoil หนังครับ
แม่อยากชวนไปนั่งรถกับน้าแมนจริงๆเลย
โอ
โอ้ย
้น้าแมนจะไม่ดูหนังอีกต่อไปครับแบบว่าดูคำตอบของหนังหมดทุกเรื่อง
จริงเหรอ
ผมชอบรีวิวหนังครับ
จริง อืม
เฮ้ยโอ้โหนี่คืออีกหนึ่งความสามารถเลยนะเนี่ย
ไม่ได้เรียกว่ารีวิว
ใช่ครับ ชอบรีวิว
<laughs> คนนี้ยิ้มอะคนนี้ยิ้ม
คนนั้นยิ้มต้องมีเหตุผล
ชอบรีวิวสำหรับแบบคนที่ยังไม่ดูจะได้แบบอยากไปดูมากขึ้น
อ่ะฮะ
เพราะฉะนั้นต้องรีบไปดูกับเขาครับ
กะ
ถ้าเขาชวนคือต้องรีบไปดูครับ
กะ ต้องไปดู
อยากให้เขารีวิวเหรอ
อย่าให้เขาดูก่อนเรา
อ๋อ
ไม่ดีไม่ดี
เราต้องดูพร้อมเขาเลย
ต้อง ถ้าดูพร้อมเขา
เราจะไม่โดน spoil
จะรอด
เฮ้ยเราจะไม่โดนรีวิว
เราจะรอด เอาเลยเออ
อ๋อ
ขอโทษครับ ใช้คำผิด
และคำถามอีกคำถามหนึ่งอยากรู้เลยเคยตื่นเต้นกับรถตู้ไหม
ครับ ตื่นเต้นกับรถตู้
ใช่เดินทางกันการเดินทางเนี้ย
ตื่นเต้นกับรถตู้
คืออุบัติเหตุหรือว่าเหตุการณ์
ไม่คืออะไรก็ได้รู้สึกตื่นเต้นเลย
ก็น่าจะเป็นคันนี้แหละครับ
ก็น่าจะเป็นคันนี้ครับที่
สวยมากเลยครับ
แต่ ติดที่ว่าไม่ใช่รถ
ไม่ใช่รถ
<laughs> ไม่ใช่รถผมรถเขา
รถเขา
ใช่เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไร
สวยนะ
ไฮโซมากเลย
เออสวยสวยสวยครับ
ใช่
แล้วเครื่องเสียงดูบึ้มบั้มมากเลย
ก็ต้องขอบคุณพวกมึงด้วย
ใช่ อ้าว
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 ยังไง
ขอบคุณพวกมึง
เฮ้ยยังไงพี่มันเป็นยังไง
ว่าแล้ว
ขอบคุณพวกมึงทั้ง5คนด้วย
มันเป็นยังไงครับเนี่ย
โอเค
แค่นั้นเอง
คือตื่นเต้นละ
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น
ครับแพท
แต่ว่าถ้าจะตื่นเต้นกว่านี้อีกถ้าแบบ
แต่ไม่บอก
ถ้าตื่นเต้น
แบรนด์รถเข้าอะไรสักอย่าง
จะตื่นเต้นมากเลย
จะตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นยังไง
รีบพูดเลยตอนนี้แบรนด์รถ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยจริงมันหรือเปล่าเนี่ย
เต็มเลย
จริงๆไม่
นี่ค่ายรถดูเต็มเลย
ใช่เอาจริงๆพวกเรายังไม่มี
ผมรัก โตยี
ยัง
เปิดมาหน่อยแล้ว ทีมตัดต่อ
หรือรถไฟฟ้าอะไรก็ว่า
เลยฟ้าเป็น
เปิดกันขนาดนี้แต่มีสิ่งหนึ่งถ้าเปิดกันขนาดนี้ขอเปิดหน่อย
ตรงๆเลย
ได้ข่าวว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตอะไรตามรอยตำนานอะไรสักอย่างอ่ะ
เฮ้ย เหรอครับ
คนนี้เลยครับ
เนี่ยอะไรก็ คุยอะไรกันเสร็จแล้วเสร็จกินกันอิ่มแล้วอ่ะกินกันอิ่มแล้วก็โยนมาให้กู
เต็ม
ครับ
ยังไงครับ
ใช่ครับเรากำลังจะมีคอนเสิร์ต ตามรอย <laughs> The Journey นะครับตามรอยตำนานครับผมมีไททศมิตรนะครับมีไววิทย์นะมีน้ำหมูพงเทพนะครับมีนานะคาราบาว
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โหรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลย
ครับผม โอ้โห
ผมถามว่าตื่นเต้นไหมดีกว่าตื่นเต้นไหมดีกว่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากโหเราตื่นเต้นเนาะเพราะว่าเราต้องเล่นกับไววิทย์อะไม่ใช่ ไม่ใช่ไววิทย์เจอบ่อย
เจอบ่อยเจอบ่อย
หมูเจอบ่อยแต่ว่าเราไม่เค
แต่ถ้ากับนานะเฉียดเฉียดกันเนาะเราไม่ได้แบบ
ยเล่นงานเดียวกัน
อืม
แล้วก็จะเคยพูดคุยกับนายแอดแค่งานเดียวเนาะกับน้ำหมูนี่ไม่เคยเลย
น้ำหมูไม่เคยเจอเลย
ใช่ครับผมว่าเป็นงานแรกเลยที่ตำนานเพื่อชีวิตกับคนที่แบบรับแบบแนวทางหรือรับแบบอิทธิพลจากน้า
มันเป็นหมุด
มาเนี่ย
ที่ดีนะเพราะเราไม่ได้เคยเจอกันแบบอย่างน้อยได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่ เคยอย่างเป็นทางการ
ส่วนที่ตื่นเต้นกว่าคือผมฮะตื่นเต้นกว่าเยอะเลยได้เจอตัวเป็นปกติอยู่ข้างล่างเวทีแล้วแหงนมองโอ้โห สุดจัดเพลงนี้แล้วซ้อมในห้องดนตรีผมซ้อมแล้วทุกคนต้องบอกเลยว่าเสียงน้าแมนมึงเฮี้ยมาก
ว้า
<laughs> น้าแมนมึงไปเล่นเพลงอื่นให้เจ้าของเพลงเขาร้องกันเถอะโอ้โหต้องบอกเลยว่าตอนนี้เราได้มาถึงจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าฝากอีกหนึ่งที่จะไปเล่นกัน
ครับ
กับงานดีๆ
ครับนี่ไงนี่มาแล้วก็ฝากด้วยนะครับทุกคนครับเป็นงานที่เราตื่นเต้นแล้วก็ตั้งใจกันมากเชื่อว่า ทุกคนก็น่าจะ ได้รับอะไรใหม่ๆจากพวกเราแล้วก็นานะคาราบาวน้าหมูพงเทพแล้วก็ตัวไววิทย์เองน่าจะเป็นโชว์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนกับการรวมทั้งรุ่นเก่าไม่รุ่นเก่าสิรุ่นตำนานแล้วก็ เลือดใหม่อย่างพวกเรานะครับไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนแล้วพวกเราก็ไม่เคยได้อยู่กันพร้อมหน้ามากมายขนาดนี้ตื่นเต้นมากๆเลยครับอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆเพื่อที่จะ ได้ซึมซับบรรยากาศมีความสุขไปกับทุกคนครับ
ครับผมครับ
ก็อย่างที่โมดพูดไปครับ ก็ฝากด้วยครับผมว่าเป็นครั้งแรกที่เพื่อชีวิตหลากหลายรุ่นมารวมกันอย่างเป็นทางการนะครับ พวกเราก็ตั้งใจกันมากนะครับคุณก็จะได้เจอกับ setlist เดิมๆ
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่
เราอาจจะเอา
เปลี่ยน
setlist ที่เพ
มีเปลี่ยนไหมมีเปลี่ยนไหม
ลง
setlist ที่คุณไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน้
เข มๆมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือคุณจะได้เจอโชว์ที่แบบคุณอาจจะไม่เคยดูที่ไหนมาก่อนนอกจากที่สกลนครอุบลราชธานีเชียงใหม่เชียงรายกรุงเทพ
ก็ทุกอ่ะ77อ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น
มี special song แน่ๆครับ
ล้อเล่นผมว่าแค่การที่ 4 line up ศิลปินเนี่ยมารวมกันเนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆแล้วนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เรามารวมกันอย่างเป็นทางการนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจพวกเรารวมถึงน้องหมู น้าหมูแล้วก็พี่ๆคาราบาวด้วย
อ่าฮะเพราะฉะนั้นทุกคนขอบคุณมากๆที่ให้สัมภาษณ์เพราะว่าเดี๋ยวต้องเล่นคอนเสิร์ตต่อ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้โหบอกเลยโคตรตื่นเต้นได้สัมภาษณ์ตัวเป็นๆเดี๋ยวเราต้องไปหัดร้องเพลงให้คีย์ให้ถึงไม่ไหวกันคีย์ไม่ถึงนาทีเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เราได้สัมภาษณ์กับทีมไททศมิตรแล้วก็ต้องเรียกว่าเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหพี่อ้วนสวัสดีครับพี่ปอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
โอ้ยมาอะไรเนี่ยพี่
อ๋อ มาดูน้องๆไททศมิตรครับ
โอ้โห
เขาเป็นแขก อย่าเรียกว่าแขกรับเชิญสิ <laughs> เนาะเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งใน line up ที่จะมีคอนเสิร์ตวันที่ 24 พฤษภาคม
ใช่ครับ
อ่าฮะ
นี้นะฮะ ที่ธันเดอร์โดม
อืม
คอนเสิร์ตตามรอยตำนานกับพี่ๆคาราบาว
หมูไววิท
หมูไวยวิทย์
อ่า
แล้วก็พี่หมูกับพงเทพ
หมูพงเทพ
โอ้โห
แล้วก็มี guest special พิเศษอีกคนนะครับแต่เราไม่บอกว่าเป็นใคร
เดี๋ยว เดี๋ยว guest อย่าเรียกว่า guest เขาอาจจะมาเล่นเยอะกว่านั้นก็ได้
เอาอะไรเยอะกว่า guest ก็ได้
เดี๋ยวค่อยติดตามกัน
เพราะฉะนั้น แล้วเอ้ยแล้วอย่างเงี้ยเขาต้องติดตามมาได้ที่ไหนพี่
อ๋อ Facebook The Journey of Life นะครับ
อ่าฮะ
ครับติดตาม
แล้ว
The Journey ภาษาอังกฤษ
กันเยอะๆได้
เพราะฉะนั้นเข้าไปดูได้
อย่างครับดูรายละเอียดได้ทั้งหมดเลย
อือหือ
อย่าลืมไปซื้อบัตรกันนะครับที่ All Ticket หรือ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศได้เลย
ครับ
เฮ้ยมีแล้วเหรอพี่
ใช
เพ่ราะฉะนั้นต้องบอกว่ามี Early Bird อะไรกับเขาปะเนี่ย
อื ม
Early Bird ผ่านไปแล้ว
ผ่านไปแล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้ยังทันยังมีโปรมา 4 จ่าย 3 มาเป็นแก๊งมาเป็นแก๊งแต่จ่าย 3 คน
เฮ้ยโอ้โหย ตายตาย
ใช่ใช่
โอ้ยงี้ก็สนุกกันเพียบเลย
ใช่
จะหมดเวลาแล้วนะ รีบไปซื้อบัตรได้เลยครับ
ใช่
โอเคเพราะฉะนั้น
พลาดแล้วจะเสียใจนะครับ
<laughs> แน่แล้วตั๋วผมอะพี่
คอนเสิร์ต นะฮะ อุ้ย
<laughs> ต้องไปกดเอาใช่ไหม
น้าแมนต้องใช้ตั๋วด้วยเหรอ เดี๋ยวเอาตังค์ให้แล้วไปซื้อเอง
โอ้ อุ้ย โอ้ยขอบคุณครับพี่แล้วเจอกันครับสวัสดีคัรับพี่สวัสดีครับ
เอาคร บ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยทีเดียวนะโหสนุกสนานมีโอกาสดีได้สัมภาษณ์เรื่องของไททศมิตรเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือไปเราไปดูคอนเสิร์ตกันดีกว่า
อยากให้คิด